วิธีการหลอกเต่าให้กินนะคะ หลังจากที่เต่าเหยียบไปแล้วนะคะ คือการเอาช้อนตักขึ้นมาแล้วก็ หลอกเต่าว่าเป็นอาหารใหม่นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือเราไม่อยากจะป้อนนะคะ แต่ว่า เราหลอกเขาว่าเป็นอาหารใหม่ ไม่งั้นคือมันจะเปลืองค่ะ เปลืองจริงๆ คือเขาจะกินแค่อาหารที่มันฟูๆอะค่ะ แต่เขาไม่ชอบที่จะให้มันฟูอยู่ เพราะว่า เขาจะขึ้นไปนอนบนอาหารนะคะ แล้วก็ทับให้มันแบนๆ แล้วก็ไม่กินนะ ดู ให้ดูตัวนี้ว่ากินไหม คือตัวอื่นอะกินนะ กินจากช้อนอะ กินไหมล่ะลูก ไม่ ตัวนี้ไม่กินนะคะ หลอกไม่สำเร็จ แต่ตัวนี้เราหลอกสำเร็จนะคะ เขาจะกิน กิน ไม่กินขายหน้านะลูก ไม่กินจ้า ขายหน้าแม่เป็นเรื่องสนุกค่ะ เอ้ย เอ้ย กินแล้ว กินแล้ว คือเหมือนเขาจะกินของที่แบบอยู่ในระดับสายตาเขามองเห็นนะคะ อันนี้ก็สองตัวนี้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆไม่กิน ไม่กินเฉยๆอะ อารมณ์แบบไม่กินอะ ลองไปป้อนดูว่ากินไหม เขาอาจจะปีนหาหญ้าก็ได้ค่ะ ปีนหาอาหารอะไรแบบนี้ กินจ้า บราโว น้องกินค่ะ ไม่ใช่กินอาหารนะคะ กินช้อนค่ะ ด้วยความน่ารักน้องงับช้อนไปด้วยจ้ะ มีความสุข โอเค มีความสุข เท่านี้พอ กินแบบกรุบกริบ จริงๆแม่ อีแม่ก็ถือแบบเหนื่อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเคาะ เคาะ เคาะ พอเราตีอาหารขึ้นมาให้ฟูๆ แล้วเขาก็จะไปเหยียบอีกรอบนึงจ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักพักค่อยมาตีฟูใหม่ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ